นี่และตอนนี้นะคะเมนูก็คืออยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูอยู่ในมือแต่อยู่
อยู่ใน
ใจ
ไอ
เฮ้
อยู่ไหนนะ
ย
อ่ะโอเคแต่ละทีมเลือกไปแล้วนะคะว่าใครจะเป็นคนทายใครนะคะซึ่งพี่เจนนี่ต้องทายนะคะว่านินิวเลือกเมนูของหวานอะไรไว้
ของหวานอะไร
ส่วนผม
ทีมหยิ่นวอร์ก็คือ
ทายพี่วอนะครับว่าเขาจะเลือกของหวานอะไร
อ่ะโอกาสให้ถามข้อมูลได้
เอ
เลือกขน้มลาวไม่ทุกหลังเลยนะ
ยของหวาน
<laughs>
ยินยินยินคิดว่าวอชอบกินอะไร
เป็นโจทย์ที่ยากมากเลยครับ
แล้วปกติเธอเคยเห็นเขากินของหวานปะ
อย่างที่เขา
อืม
โอ้ยน้อยมากเพราะผมไม่กิน
ตอบว่าเขาไม่กินไงไม่กิน คือผมไม่กินไอติมแต่เขาเองก็จะไม่กินนะของหวานอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่กินของหวานเลย
อืม หรอ ชอบอะไรที่มันเผ็ดเผ็ด
สรุปไม่เลือกถูกคราวนี้
เฮ้ย เธอบอกว่าไม่กินครับแล้วถูกด้วย
ไม่กินครับ ถูกครับ
เอ้ย
อืม
ไม่ได้สิ
รู้ใจกันเกินไปแล้วนะ
เออ
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสามฉันนับหนึ่งสอง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันยังแปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเลยอ่ะขอเพ่งก่อนเอ๊ะนี่นิวนี่นี่นี่น้องสตอชอบปะ
ลูกต่อ
ลูกตอลูกตอลูกเนียงอ่ะ
เงี้ยงอ่ะ
เอ๊ะ
อะไรเปรี้ยวๆอ่ะอืม
อะไรเปรี้ยว
พร้อมไหมจะนับหนึ่งสองสามแล้วนะ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้แล้ว
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามแล้วทุกคนชูออกมานะคะพร้อม
อ่ะ ไป
ได้แล้ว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 
อ่าพร้อมนะหนึ่งสองสาม
อ่ะ ซา นี่ อันนี้นี่นิวชอบกินสิ่งที่นี่นิวชอบกินคือ mixed fruit delight
กับ
กับอันนี้ครับคืออะไรเนี่ย
วอชอบกินอะไรเอ่ยคิดว่าวอชอบกินฟลามิงโก้เหรอฟลามิงโก้
อะไรคือชื่อมันอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
อ่าและเมนูที่นินิวเลือกนั่นก็คือ
เออนั่นก็คือว่า
อุ้ยตรงอยู่นะ
ไม่แล้วไปเจอเสิร์ฟโต๊ะอื่นสิเอามาโต๊ะนี้ทำไม
ไม่ตรง โต๊ะ โต๊ะนี้ถูกแล้วค่ะ
ไปผิดค่ะ
โอ้ย
เฉลยของอีกทีมนะคะ
อ่าเฉลยหยิ่นวอนะคะ
หนึ่ง สองสาม
ใช่ไหม เฮ้ย
เออใช
เอ้ย่
รู้ได้ไงวะ
เอ้ยทำไมไทยถูกอ่ะ
เอ้ย
คือผมดูแล้วมันน่าจะเป็นเมนูที่ผลไม้คุ้มสุดแล้วแล้วเขาเป็นคนเน้นคุ้มอ่ะ
อ่า
เฮ้ยอ่
มันก็เลย
เขามี
า
เดาเดา
เหตุผ
อ่
อย่าง
ล
า
อ่ะให้ให้วอให้วอ
อ่าไม่อ่ะ
จริงจังจริงจังวะเนี่ย
ให้
ให้
เออจริง
จริงจังวะเนี่ย
อ่าให้หยินให้หัวใจวอบ้างเมื่อกี้วอให้หัวใจหยินแล้ว
อืม
เอ
อ่
เนี่ย
อ
า และเกมสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะมาถึงแล้วนะคะเมื่อกี้เราทายใจเลือกของเอ่อของหวานที่แต่ละคนชอบไปแล้วนะคะซึ่งทีมหยิ่นวอก็คือ
อ่ะไม่รู้อ่ะ
ถูกตอบถูกต้องนะคะอ่าทีม อย่างที่เห็นอ่ะเกมนี้นะคะเราจะให้ทั้งสองทีมเนี่ยได้ทานของหวานอันนี้ที่เลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เราจะให้ทานแบบเป็นเกมนะคะซึ่งเราจะให้ทายใจกันอีกเช่นเคยนะคะว่าคนฝั่งตรงข้ามในทีมของเราเนี่ยเขาจะเลือกคำตอบไหนนะคะอ่ะเดี๋ยว ให้ หยิ่นวอร์เล่นก่อนไหม
เออเดี๋ยวรอเล่นก่อน
เออเพราะเดี๋ยวมันจะละลายเนาะเออเพราะตอนนี้เริ่มละลายแล้วงั้น
ใช่
มันต้องปิดตาใช่ไหมครับ
ต้องปิดตาต้องปิดตา
หา ปิดตาได้แต่ห้ามปิดใจเออ
ตาหน่อย
หนึ่งคนเป็นคนทายนะคะ อีกหนึ่งคนเป็นคนตอบนะคะ ซึ่งถ้าคนทายทายถูกนะคะ คนที่ตอบจะต้องป้อนอ่าของหวานนะคะ ให้เข้าปากคนทายแบบปิดตานะจ๊ะอ่ะเข้าปากไปเลยหนึ่งคำก็รับไปเลยหนึ่งคะแนน ตอบผิดจะไม่มีสิทธิ์กินนะคะ โอเค
อ่ะ ปิดตาทั้งคู่ค่ะ
เออ
ซ้อมซ้อมซ้อม
อันนี้
ใช้ใช้ ลองใช้หัวใจนำทางดูเอออย่างนี้เออมันได้ เอ้ยเอ้ย
ไปทางนี้ได้ไหม
เอ้ย
เฮ้
ไอ
ย
ใครเป็นคนทายใจใครคะคู่นี้
ผมทายครับ
วอจะเป็นคนทายใช่ไหมแสดงว่าหยินจะเป็นคนป้อน
ใช่ผมทายครับ
เอาละ
เอาแล้วเอาแล้ว
สนุกละ
และคำถามของเรานะคะ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยข้อนะคะตอบ
ตอบกันกันเหรอ
แกดแพดจ้าแกดแพดจ้า
แล้วก็มีทั้งหมดหกช้อย
ระวังช้อนระวังช้อนช่วยน้องหน่อยช่วย
อ่า
ช่วยน้องหน่อยเออ
น้องหน่อย ช่วยน้องหน่อย
อ่ะ
เอาแล้ว
สิบข้อทายใจอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ และข้อแรกนะคะ
พร้อมไหมมีเวลาแค่สี่สิบห้าวินาทีนะคะ
ค่ะ
อ่ะพร้อมห้าสี่สามสอง
ใครเป็นคนทายใครเป็นคนตอบคะ
อ้าว
อ่าผมตอบ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่คำถาม <laughs> แกล้งเล่นแกล้งเล่นอ่ะคำถามข้อแรกคือยินเกิดวันอะไรระหว่างวันงดสูบบุหรี่โลกเฮ้ยไม่มี ไม่มีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
พฤหัสครับ
ถูกต้อง
ป้อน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 เลยหนึ่ง
ป้อนเลยหนึ่ง
ไม่น่าตอบถูกเลยว่ะ
เอาไหนอะ
ไหนอะ
ไหนอะ
ห้ามจับห้ามจับห้ามจับ
อ่าจ้าจ้า
ไหนอะ
บอก
บอกได้ไม่ได้ไม่ได้ดิ
อ้าว
พี่เจนนี่กับพี่นิวใบหน่อยใบน้องหน่อยบอกน้องหน่อย
มาได้มาทางซ้ายมาทางซ้ายมาทางซ้ายลดลงลดเออ
อ่า
ต่อต่อเร็วดิ
อ่ะ ขอผ้าเช็ดตัวเลยดีกว่า
อ่ะเกิดอะไรขึ้นด้วย
คำถามข้อที่สองคือ กางเกงในสีไหนที่หยิ่นชอบใส่ค่ะ
โอ้โห
ระหว่าง
ระหว่างดำกับขาว
เอา ต่อดำแล้วกันครับ
ถูกต้องค่ะ
ปอนปอนปอน
เอ้ยเห็นกางเกงในกันได้ไงอ่ะเอ้ย
เอาล่ะ เนี่ยผมไม่น่าเลือกของเปียกเลย
โอเค ผมจะตอบผิดนะครับข้อต่อไป
อ่ะซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือสูงอีกนิดนึงสูงอีกนิดนึง
ตามตาม
อะไรอะไรเออเออเออ
เออเข้าเลยเอ อ
อ่ะต่อต่อ
อ่ะคำถามข้อต่อไปเคยเห็นกางเกงในหยิ่นเหรอทำไมถึงรู้ว่าสีจะชอบใส่สีดำ
มันสากลไงครับมันสากลแล้ว
อ๋อมันสากลอ่ะอ่ะส่วนไหนของหยิ่นที่วอชอบมากที่สุดตากับปากค่ะ
ปากครับ
คำตอบที่ถูกต้องคือ ตาค่ะ
ไม่ต้องกิน
อ่ะไม่ต้องกิน
โล่งโล่งโล่ง
ไม่ได้ตอบผิดหรอกไม่ได้ผิดหรอกกางเกงกูเลอะแล้ววอบอกกางเกงกูเลอะแล้วลง
อ่ะต่อ
อกแต่งเกงเวอร์อ่ะค่าต่อไปอ่ะคำถามต่อไปนะคะท่าประจำของหยิ่นที่เห็นบ่อยมากที่สุดนั่นก็คือท่ากัดเล็บหรือว่าเกาหัวคะ
เอ่อโอ้โหเกาหัวครับ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหนี่คำใหญ่มากเลยนะคะ ผลไม้มาทั้งสวนแล้วครับเมื่อกี้เอาใหม่ยัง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 ตักใหม่ตักใหม่ตักใหม่ โอเค น่ารักน่ารักพอแบบแอบแอบแอะแอะ
เออไม่
อ่ะเออดีมากดีมาก
ขวาขวาขวาอ่า
เออ
เออแอบแอแอบแอก็คือนิดนิดหน่อยหน่อยนะแอบแอเหมือนแบบเออ่ทำท่าแอบแอก็คือแบบเออเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ใช เหมือนเป็นแม่บ้านเลยอ่ะ
อ่ะคำคำถามข้อต่อไป
ถ้าของขวัญที่หยินเลือกให้วอหยินเลือกให้วอในวันเกิด
เย็น
วอ
จะชอบ
ชอบอะไรระหว่างปอกหมอนหน้าหยินหรือ ปอกมือถือคู่
ปอกมือถือกูก็คือเคสใช่ไหมโอ้โหปอกมือถือโอ้โห
บอกมือถือ บอกมือถือคู่
ปอกหมอน คำตอบคือ
บอกมือถือคู่ครับ
ปอกมือถือคู่ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ทำไมมันน่ารักจังเลยได้ไง
เออมา
เออ
วะ
แล้วเดี๋ยวดูคู่ต่อไปน่ารักเลย
สูงอีกสูงอีก
สวยนิดนึงสวยนิดนึงอีกนิดนึง อ้าปากหน่อยอ้าปากมันมีกล้วยด้วย
เออเออ
โอเคค่ะ
สงสารน้องเอากล้วยออกทำมือกิน อ่ะคำถามข้อต่อไปนะคะกินผลไม้อะไรที่ทำให้นึกถึงหยิ่นมากที่สุดนะคะระหว่างมะพร้าวกับแตงโมค่ะ
มะพร้าวครับ
ถูกต้อง
ทำไมมะพร้าวอ่ะ
เออทำไมรู้ได้ไงว่าเป็นมะพร้าวอ่ะ
ฮะ ก็เขาชอบกินมะพร้าวครับ
อ่ะแล้วมากลิ่นมะพร้าวติดตัวเลยอย่างนี้หรอ
ใช่กินจนแบบเหงื่อขับออกมาเป็นมะพร้าวอะไรเงี้ย
โอ้ยพี่ก็กลิ่นมะพร้าวนะ
บอล
ไม่ได้มาจากเหงื่อพี่ทา
น้ำมันน้ำมันน้ำมันอันนั้นน้ำกินน้ำมัน
พี่ล้างพี่เอาล้าง อ๋อน้ำมันมะพร้าวใช่
น้ำมันมะพร้าว
ไม่ไม่มันรู้สึกมันหกตลอดเวลา
เราตักเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตักให้เดี๋ยวพี่ตักให้
เออเออเอออ่ะนิวตักให้
แบบเออเล็กๆน่ารักพอ
อ่ะ
แห้งๆสิ
อ่ะนิวตักให้อ่ะตักแล้ว
เออตักมาอากิน
ไหน
อ่าอ่าหันไประวังหกระวังหกระวังหกกลับช้อนด้วยกลับช้อนด้วย
อืม
กับจอย
กลับช้อนด้วยโอ้ยระวังหกระวังหกระวังหกนี่ระวังหกระวัง ระวังมันหกระวังมันหกระวังมันหก
เกมมันก็สมควรหกแล้วครับ
อ่ะ อ่าอ่ะ
ป้อนเลยป้อนเลยอ้าปากเลยอ่าอากินเลยกัดเลยกัดเลย
เอากินเลยกินเลยอ่าอ่าอ่า
กัดเลยลูกกัดเลย้
โอ โอ้
อย่าหนีดิ
อ่ะตรงไปข้างหน้าเออตรงไปข้างหน้าเลยเออ
เออ
อ่าเป็นของว่างนะคะไม่ใช่ของหวาน
ไม่มีอะไรเลย
อ่ะ และคำถามข้อต่อไปนะคะ ถ้าอยากพาหยินไปทานข้าวจะหยินจะเลือกไปทานข้าวที่ไหนระหว่างในป่าหรือริมทะเลค่ะ
ริมทะเลครับ
ถูกต้องค่ะ
ทำไมเลือกริมทะเลอะคะ
ฮะ
เพราะว่า
โอ้ยเขาไม่ไปป่าหรอกมั้ง
ทำไมเหรอ
ยุงกัด
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ป่ะ
ไปป่านี้ไหมป่าหนัน
ป่า ป่า
บ้านหัน
ป่าหนันไปเป้า
อ้าปากเลยลูกอ้าปากเลยอ้าปากเลย
อ้าปากอ้าปากเลยค่ะ
อ่ะจับจับมาเลยเออจับมาเออ โอ้โหขนาดจับขนาดให้จับแล้วนะ อ่ะ
อ่า
ขนาดข้อนี้เวลาหยินอ้อนหยินจะเหมือนอะไรระหว่างแมวหรือหมี
อ่า แมวครับ
ถูกต้องค่ะ
ทำไมเขาเคยมาอ้อนเหรอ
เออเขาเคยอ้อนเหรอ
โอ้ถ้าเกิดอ้อนแบบหมีก็ตะปบนะ
แล้วแต่หยินเคยอ้อนแบบแมวเหรอ
ฮะไม่คือลักษณะเขาเหมือนแมวอยู่แล้วอะ
อ๋อ
ใช่ใช่
อ่ะ
เออเมียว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 เอ้ยสูงอีกนิดสูงสูงอีกเออเข้าได้เลยเออเข้าได้
ได้เลยได้เลยแล้ว
เออเออเออ สงสาร
save น้องเลยนะคะ
แต่งหน้า
save น้องด้วยค่ะ น้องเริ่มหมดแล้วตอนนี้
อ่ะถือว่าทานได้แล้วอ่ะข้อที่เก้านะคะถ้าสมมุติมีแฟนย่างอีกสองข้อสุดท้ายถ้าสมมุติมีแฟนหยินจะเรียกแฟนว่าที่รักหรือไอ้เต้า
โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหไอ้เต้าครับ
อ้าวกินเลยไอ้เต้าวอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมหยินเรียกเรียกวอว่าไอ้เต้าเหรอ
ไม่ผมชอบเรียกแนวเอ็นดูอยู่แล้วเรียกแบบไอ้น้องอะไรเงี้ยน้อง
อ่าเนาะแล้วแต่ก็เลยเรียกวอว่าไอ้เต้าเหรอ
อ่ะ
แป๊บนึงอ่ะก็คือเต็มมือเต็มมืออกเต็มมือเลยอะ
ใช่
เออเออเข้าไปเลยเข้าไปเลยเออ
พี่เลี้ยงเด็กพี่เลี้ยงเด็ก
สูงอีกนิดเออเออเออ
พี่เลี้ยงช่วยด้วย
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
คำถามข้อสุดท้ายนะคะดาวเคราะห์ดวงใดที่คิดว่าหยิ่นชอบมากที่สุดระหว่างดาวเสาร์หรือดาวอังคาร
เอ่ออื้อหืออังคารแล้วกันครับ
อังคารนะคะ ผิดค่ะดาวเสาร์อ่าได้ไปแปดคะแนนเนาะแปดคะแนนแปดเต็มสิบเลิศมากเลยนะ
ไม่คือจริงๆจริงๆก็ตอบถูกแหละเนี่ยไม่ไหวแล้วเลอะแล้ว
ไม่ไหวแล้ว กินไม่ไหวแล้ว
อ่าโอเคเปิดตา
อ่าเปิดเปิดตาได้เลยเออดูสภาพได้
เอ๊
ไปงานต่อ
ไปงานต่อแต่เกมตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ไหนดูสิ
ไม่เป็นไรครึ่งตัว
อ่ะโอเคเกมที่สามมาร์กุกชนะไปค่ะ
เอ๊
แต่รวมคะแนนออกมาแล้วทั้งสามเกมทีมที่ชนะนั่นก็คือทีมอ่ะทีมหมุกกาค่ะ